สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะกับช่องชะนีนุ้ย888ค่ะวันนี้นุ้ยก็จะชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นนุ้ยต้องฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชะนีนุ้ย888ด้วยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนุ้ยก็จะมา ทำท่าแพลงก์วอร์ม ร่างกายกันก่อนนะคะเพื่อนๆเรามาทำด้วยกันค่ะ มาค่ะ ถ้าใครทำท่าแพลงก์ไหวได้3นาทีนะคะ ก็ทำพร้อมนุ้ยได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ไหวนะคะ ก็สามารถทำได้30วินาทีถึง1นาทีค่ะ แล้วก็พักนะคะ แล้วก็ทำต่อค่ะ ให้ครบ3นาทีนะคะ เพื่อวอร์มร่างกายค่ะ1นาทีค่ะ ใครไม่ไหวก็พักก่อนนะคะ เราก็ทำต่อไป ให้ครบ3นาทีนะคะ พักทุก1นาทีก็ได้ค่ะ2นาทีค่ะ ครบ 3 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ ยืดเส้นกันต่อเลยค่ะ ทำตามนุ้ยได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มท่าที่ 1 นะคะ
그렇게 모두의 여행은 닫혀 있었다. 이제
เรามาเริ่มท่าที่ 1 กันนะคะ ท่าที่ 1 ทำ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 2 ทำ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่3ทำ20ครั้งค่ะ ท่าที่4ทำ20ครั้งค่ะ ท่าที่5ทำ20ครั้งค่ะ ท่าที่6ทำ20ครั้งค่ะ ท่าที่ 7 ทำ 20 ครั้งค่ะ ท่าที่ 8 ทำ 20 ครั้งค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ครบทั้ง 8 ท่าแล้วค่ะ ถ้าจะให้ผลดีนะคะ เพื่อนๆต้องทำ 3 เซตด้วยกันนะคะ 3-5 เซตนะคะ เดี๋ยวเรามายืดเส้นคลายกล้ามเนื้อกันสักนิดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เหนื่อยกันไหมคะ นั่งดูเฉยๆไม่ได้นะคะ ต้องออกกำลังกายไปพร้อมกันกับนุ้ยด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นุ้ยก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ ค่ะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ช่องชะนีนุ้ย888ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ้ยด้วยนะคะ กดเลยจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย